ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีคนอยู่แถวนี้ไหม อ้าวน้าเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น สารเบนซินหก เดี๋ยวนะ
อ้าว เป็นอะไร
นัทโดนสารเบนซินหกใส่ค่ะ ใกล้ห้องเก็บสารเคมีค่ะ
โทรแจ้งใครหรือยัง
ยังค่ะ
งั้นไปนั่งก่อนเดี๋ยวเราช่วย
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ พอดีว่ามีพนักงานโดนสารเบนซินหกใส่หนึ่งคนค่ะ แถวบริเวณใกล้ห้องเก็บสารเคมี
โอ้ค่ะเดี๋ยวฉันจะรีบไปนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะผอ
คุณน้ำใช่ไหมคะพอดีว่าเออมีสารเบนซินรั่วไหลค่ะ ค่ะบริเวณใกล้ห้องเก็บสารเคมีนะคะมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนหนึ่งรายค่ะ ค่ะฝากคุณเอ่ออ้ำเข้าไปบริเวณพื้นที่ด้วยนะคะเดี๋ยวดิฉันจะตามไปค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ อืม
สวัสดีค่ะ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเกิดเหตุการณ์สารเคมีรั่วไหล ที่ห้องเก็บสารเคมีนะคะฝากประชาสัมพันธ์ถึงบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้าใกล้จุดเกิดเหตุ และ ให้ชุดปฏิบัติการควบคุมเหตุฉุกเฉินเตรียมพร้อมเข้าระงับเหตุด้วยนะคะ
รับทราบค่ะ เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ให้ตอนนี้เลยนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ขณะนี้มีสารเคมีหกรั่วไหล เป็นสารเบนซินบริเวณห้องเก็บสารเคมี ขอความร่วมมือห้ามพนักงานที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าใกล้บริเวณที่เกิดเหตุ และขอให้ชุดทีมปฏิบัติการควบคุมเหตุฉุกเฉินเข้าไปปฏิบัติการในพื้นที่ตอนนี้ด้วยค่ะ อีกครั้งนะคะ ขณะนี้มีสารเคมีหกรั่วไหล เป็นสารเบนซินบริเวณห้องเก็บสารเคมี ขอความร่วมมือห้ามพนักงานที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าใกล้พื้นที่เกิดเหตุ และขอให้ชุดทีมปฏิบัติการควบคุมเหตุฉุกเฉินเข้าไปปฏิบัติการในพื้นที่ตอนนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะทุกคนทุกฝ่ายมาพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ คือตอนนี้มีสารเบนซินรั่วไหลนะคะจำนวนหนึ่งแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนหนึ่งรายค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะดิฉันจะส่งฝ่ายเอ่อทีมปฏิบัติการเหตุฉุกเฉินนะคะ เข้าไปใน hot zone นะคะกั้นเขตพื้นที่ประมาณ ห้าสิบ เมตรค่ะ
รับทราบค่ะ
ค่ะ แล้วก็ฝ่ายของทีมชำระล้างนะคะ จะให้เอ่อชำระล้างภายในบริเวณของ warm zone ค่ะ
รับทราบค่ะ
แล้วก็ทีมพยาบาลนะคะ จะอยู่ในบริเวณของ cool zone นะคะ
รับทราบค่ะ
ทีมปฏิบัติการได้เข้าสู่เขต hot zone อย่างระมัดระวัง เพื่อทำการควบคุมและจัดการกับสารเคมีที่หกรั่วไหล โดยทำการกั้นเขตสารเคมี จากนั้นใช้แผ่นซับวางลงบนบริเวณที่สารเคมีแพร่กระจาย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการกระจายตัวออกไปมากกว่าเดิม หลังจากนั้นจึงทำการเก็บแผ่นซับที่อิ่มตัวด้วยสารเคมี ใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้อย่างเหมาะสม เพื่อให้สามารถนำไปกำจัดตามขั้นตอนที่ถูกต้องและปลอดภัยต่อไป เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ ทีมปฏิบัติการได้ออกจากเขต hot zone เพื่อเข้าสู่กระบวนการชำระล้างในพื้นที่ warm zone ทีมปฐมพยาบาลได้ให้การช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้ประสบเหตุด้วยการล้างผิวหนังที่สัมผัสกับสารเคมีในเขต cool zone ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการตรวจร่างกายอย่างละเอียดต่อไป
ค่ะ คืออยากทราบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีรายงานอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบนะคะว่าเกิดเหตุการณ์ถังเบนซินขนาด ยี่สิบ ลิตรรั่วไหลที่ห้องเก็บสารเคมีค่ะ มีพนักงานได้รับอันตรายหนึ่งคน หลังจากทราบเหตุนะคะ เราได้นำผู้ประสบเหตุออกจากจุดเกิดเหตุทันทีค่ะ และได้ส่งชุดปฏิบัติการควบคุมเหตุฉุกเฉินเข้าระงับเหตุแล้วค่ะ
เรากั้นพื้นที่ไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาในบริเวณที่จุดเกิดเหตุ แล้วจึงเก็บสารเบนซินที่รั่วไหลโดยการใช้แผ่นดูดซับ ทำความสะอาดบริเวณพื้นที่ขจัดปนเปื้อนของสารเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ ทีมชำระล้างได้ชำระล้างลดการปนเปื้อนให้กับทีมที่เข้าระงับเหตุ หลังจากออกจาก hot zone ได้ทันทีค่ะ
ค่ะ ทีมปฐมพยาบาลของเรานะคะ เราได้ตรวจสอบร่างกายของผู้บาดเจ็บแล้วค่ะ พบว่าโดนสารเคมีเบนซินหกใส่บริเวณขาค่ะ เราได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้ว และนำส่งโรงพยาบาลแล้วค่ะ เพื่อตรวจสอบสภาพร่างกายอีกทีค่ะ พบว่า อ่าพนักงานนะคะ ปลอดภัยดีค่ะ สามารถกลับมาทำงานได้อีกครั้งค่ะ
คือจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีสาเหตุมาจากอะไรเหรอคะ
ค่ะ เกิดจากการเปิดใช้สารแล้วปิดฝาถังไม่สนิทค่ะ เมื่อถังล้มสารเลยหกใส่พนักงานค่ะ
แล้วเราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรคะเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้อีก
ดิฉันขอเสนอว่าควรอบรมค่ะ เรื่องการทำงานกับสารเคมีให้แก่พนักงานที่ทำงานกับสารเคมี ในทุกๆหกเดือน และให้พนักงานสวมใส่ พี พี อี ทุกครั้งขณะตรวจเช็คสารพร้อมตรวจสภาพ ภาชนะก่อนและหลังใช้งาน
คือเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดจากความประมาทของพนักงานใช่ไหมคะ คือดิฉันไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้อีกค่ะ และดิฉันเห็นด้วยนะคะกับคุณจปที่เสนอมาและดิฉันอยากให้ดำเนินการเร่งด่วนโดยที่สุดค่ะ และอยากเพิ่มเติมในส่วนของการติดป้ายเตือน ป้ายบ่งชี้อันตราย แล้วก็ป้ายปฐมพยาบาลเพื่อให้พนักงานทุกคนทราบค่ะ และในส่วนของค่า รักษาพยาบาลของพนักงานที่ประสบอุบัติเหตุนะคะ ทางโรงงานจะออกให้แล้วก็จะเยียวยาให้เต็มที่ค่ะ และขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เสียสละเวลามาร่วมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ